สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องเบียร์น้อย Channel นะฮะวันนี้ก็มากับน้องครับทุกคน น้องชายฉันเองนะทุกคนมื้อนี้เขาจะไปหาเห็ดนะครับเขาจะไปหาเห็ดอยู่โคกผู้ตากาครับทุกคน เขาจะไปกันสี่คนที่เราครับ ไปครับเดี๋ยวจะไปหากันครับเดี๋ยวถ้าฮอดเราจะเอาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับไป ก็มาแล้วครับทุกคนวันนี้ก็มาถึงนะครับ แล้วก็มาถึงเป้าหมายกันแล้วทุกคน คือพวกโคกคูตากาครับทุกคน เราก็จะมาหาเห็ดกันครับ ไปครับเราไปหาเห็ดกันครับทุกคนไปครับย่างหากันครับไป ย่างหากันครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงย่างหาทุกคน อุ้ยเขามาเจอเห็ดข้าเจ้าเฮียครับ อุ้ยเขามาเจอเห็ดข้าเจ้าเฮียทุกคน
ทุกคน
เห็ดยังอะ
บ่แม่นเห็ดตายเบื่อเห็ด
เห็ดตายเบื่อครับทุกคนกินมาเลยครับ
แม่ตี
ไปครับย่างหากันครับ ไป เขามาเจอเห็ดปวกน้อยฮะ โอ้ยพี่น้อง เขาบอกเห็ดปวกน้อยครับ เห็ดปวกน้อยพี่น้อง นี่ครับน้องเขาเห็นครับหันหน้ามาดิ อัน
พอส่วนเก่า
พอส่วนเก่ามาเห็นครับนะใส่ตะกร้า โอ้ย น้องผมตาดีใช่ชิบหาย แล้วพี่น้องมาพอเห็ดปวกน้อยเซ้ยไหม เฮ็ดจังได๋จะขายเนี้ยก่อน นี่เห็ดปวกน้อยครับทุกคน
ไป
ไปครับไปหาอีกครับทุกคน
อันนั้นมัน
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้โมเมน ไปพี่น้องไปหากันอีกครับ ไป อุ้ยพี่น้องมันๆครับ นี่เขามาเจอเห็ด โอ้ น่าจะเป็นเห็ดผึ่งครับ พี่น้องเห็นไหมครับอุ้ย หมานครับ เดี๋ยวพี่น้อง เอาไม้ออกกันครับ เดี๋ยวเขามีเสียมอยู่ครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง บุ้ยมันหมานเลยพี่น้อง ปอด ไงครับพี่น้อง
เออนั่นแหละเห็ดพึ่งอ่ะ
บุ้ยพี่น้องครับทุกคน โชคดีมาพอครับ ไปครับไปหากันอีกครับ ไป พี่น้องเสียดายแฮง เห็ดปวกไงพี่น้องโอ้ยเน่าจ้อย เสียดายแฮง ไปเอาไปหาหมูเขาครับ ไป น้องย่างมาจากไกลๆเดี๋ยวมาจากไกลๆเขาพอเห็ดหน้าขาวเลยพี่น้อง มีอยู่ดอกเดียวบ่ ดอกหน่อยๆหนึ่ง โอ้ย เก็บร้อยพี่น้อง ได้เห็ดหน้าขาวแล้วพี่น้อง ดอกเดียวนี่แหละ ไปห้องไปหากันดีครับ ไป น้องหลังจากการที่ไปเอาเห็ดมาเขากลับมา ได้หน่อไม้แล้วพี่น้อง เห็ดดอกเมื่อกี้นี่เป็นเห็ดหน้าขาวแล้วพี่น้องแล้วเขาก็มาไปเอาหน่อไม้แล้วพี่น้อง ไปคนหน่อไม้กันนะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ซับเอาหน่อไม้ครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับสองหน่อครับพี่น้อง ผสมกาวเถือ เย่ ไปพี่น้องไปหาเห็ดกันต่อพี่น้องไปไป ย่างไปย่างมาเขากันย่างมาสอดรถห้องหมองกอพี่น้อง เขามาสอดรถห้องหมองกอพี่น้องเขาย่างมาจากไหนครับพี่น้อง ไปนั่นผสมเก่าลงย่างมาเล่นนะพี่น้อง ไปพี่น้องเขาไปหาเห็ดกันต่อพี่น้องไปไป ไป ย่างไปย่างมาพ่อเห็ดปวกพี่น้อง เนี่ยคุณแม่เขาครับ บุ้ยเจอเห็ดปวกครับพี่น้องเอากลให้ผมหน่อยสิ
ไง
บุ้ยพี่น้องเห็ดปวกเบิ่ง บักไงเลย เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกฟ้าเห็ดปวกขาว
เห็ดปวกขาว บุ้ยขาสียาวไงนะทุกคน
เดี๋ยว
บุ้ยพี่น้อง ยาวแฮง มันเลยพี่น้องปาด ปาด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  ยาวพอเห็ดปวกแล้วพี่น้อง อ่ะเนี่ยพี่น้อง ใส่ ไปบ่อยๆพี่น้อง ไปครับไปหากันดีครับพี่น้องไปไป พี่น้องย่างไปย่างมา พี่น้องเห็นหมองพูนมาครับพูนเขาไปเอาเห็ดปวกแงนมาครับ
เห็ดปวกน้อย
อู้ยพี่น้องเขามาพอเห็ดปวกหน่อยพี่น้อง โอ้ย คุณแม่สันก้นให้สันแน่พี่น้อง
โอ้ยเนาะ
อุ้ยหมานะพี่น้อง เอ้ย
ได้ปะ
บ่ได้ครับ ได้ครับพี่น้องโอ้ยบ่ได้ครับ ได้แล้วพี่น้องป๊าด จิ๋วแต่แจ๋วนะพี่น้อง ยางว่าพอเสยไหม เอาใส่ตะกร้าพี่น้อง
บ่ได้
ไปครับพี่น้องไปไปย่างหายครับไป พี่น้องย่างไปย่างมาพ่อเห็ดปวกอีกพี่น้อง พี่น้องจับบังหันได้ปะเขาไปเอาเห็ดปวกจากบังหันบ่พี่น้อง บู๊ทำมาพ่อเห็ดปวกอีกครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยใหญ่อยู่
อีกอันนึงอีกอันนึง
บู๊พี่น้อง พ่ออีกอันหนึงครับพี่น้อง โอ้ย แป๊บหาหมูเขาอีกกัน เห็นไหมพี่น้อง มาพี่น้อง โอ้ยไม่ได้ครับขาเหนียว ปาด ไงไงไงเอาวางครับทุกคน ไปพี่น้องมากดหน่อยนี่พี่น้อง เอาลงพี่น้อง
กูว่ารู้สึกจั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 ก
เบิ่งมา โอ้ยอันบักไงเลยพี่น้อง เห็นปะ โอ้ย หมาแล้วพี่น้อง โอ้
ระวังเด้อระวังเด้อ
ยไงครับ ปะเอา
เอาขาก็หลุดซั่น
เอาขาหายพี่คน ไปพี่น้อง ขามันหายพี่น้องไปไป เสตะกร้าพี่น้อง โอ้ย หมานขนาด ไปครับไปหากันต่อทุกคนไป พี่น้องเขามาพ่อเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยอุ้ยสองดอกเลย อุ้ยพี่น้องสองดอกเลยพี่น้อง เมื่อกี้นี่อันใบไม้มันปกนะพี่น้อง ดูคุณแม่เขากำลังเดินมา
เห็ดปวกน้อยดิ
อุ้ย พี่น้อง อันนี้อีกครับพี่น้องโอ้ กลให้ผมหน่อย กลให้ผมหน่อยสินี่คุณแม่เรา กำลังจะกลให้นะทุกคน พี่น้อง
ใช่ไหมล่ะลูก
ใช่
น้องเสาไทยแล้ว
พ่อฉันเดินผ่านแต่ไม่เห็นนะทุกคน
นู่น
ไม่ได้ ได้พี่น้องขึ้นมาแล้วพี่น้อง เออเอา <laughs> ขามันขาดนะพี่น้อง นะมาแล้วพี่น้องเห็ดปวก อีกดอกนึงพี่น้อง
ดอกใหญ่ดอกนะ
เฮ้ยดอกนี้มันดอกน้อยอะพี่น้อง ขึ้นมาเอือ อ๋อขาขาดจริงเหมือนเดิมนะพี่น้อง
ขาขาดติเบีย
ใช่พ่อผมเดินผ่านแต่พ่อผมไม่เห็นนะทุกคน ไปพี่น้องไปหากันอีกครับพี่น้องไป นี่หายางมาพ่อเห็ดปวกอยู่โศกด้วยพี่น้องเบิ่ง บุ้ยมันมานะพี่น้องเออ ดูว่าจะเอาจังไหนเดี๋ยวพี่น้อง นิ้วจิ้มเหรอ คุณพ่อเอาให้ผมหน่อยสิ ดูพี่น้องเอาพ่อเห็ดปวก ไปได้แล้วพี่น้อง หนึ่งดอกนะพี่น้อง ไปย่างหากันต่อครับไป เขาไม่พ่อเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง อู้เห็ดปวกน้อยครับพี่น้อง คุณแม่กดให้ผมหน่อยสิ ดูมาแล้วทุกคนนะ กลลงไปนะพี่น้องเออ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบอด โอ้ยมันดึงขึ้นมาได้มาอ้าว ขามันขาดนะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องไปหากันอีกครับ ไป สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็อยู่กับคลิปที่ พานเบียร์แล้วก็พ่อส้นก้าวที่จะพาเข้าไปหาเห็ดนะทุกคนก็ บ่มีอย่างมากมายครับก็ได้อยู่ครับผลงานมือนี้ก็ได้อยู่ครับเนี่ยพ่อส้นก้าวยางมาแล้ว ตาดีเหมือนกันครับ นี่สมาชิกเรามาแล้ว ไหนมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้วครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เบียร์น้อย Channel ด้วยนะทุกคน งั้นก็ ขอตัวลาเพียงแค่นี้แหละครับ ไป ไป